Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand. You wanted me to watch this video. The title of the video is very impressive. First photos released, Thai soldiers honorably collect the body of a Cambodian soldier. I don't know which place is it from, and I'm not sure if it's a new video or old video, but it is gonna be very impressive video from the Thai soldiers. We are gonna watch this video from Channel 8 YouTube channel. Thank you my friends for this video and let's start.
ขณะเดียวกันภูมะเขือก็เช่นเดียวกันที่ศรี
Puma Kuaya, okay. This is that place Thai soldiers take it back. Okay, I know Puma Kuaya.
สะเกษคือวันนี้น่าสนใจเพราะว่าคือทางฝั่งเขมรต้องบอกก่อนนะฮะรู้สึกจะเป็นพวกทีมผู้สังเกตการเนี่ยเขาไปอยู่ฝั่งเขมรด้วยแล้วของเราเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่ศรีสะเกษเนี่ยภูมะเขือคุณผู้ชมคงจำได้นะก่อนหน้านี้เราเคยเผยแพร่ภาพตอนที่กำลังของทหารไทยเข้าไปในภูมะเขือ
Yes. Yes.
แล้วก็ไปเคลียร์นะฮะไอ้พวกทุ่นระเบิดเนี่ยที่เจอเนี่ยนะฮะล่าสุดวันนี้เห็นบอกเป็นปฏิบัติการใช่ไหม
ใช่ครับ
นาทีที่กำลังประทะกับทางฝั่งของเขมรตอนที่เขาอยู่แถวยึดภูมะเขือนี่อันนี้ใช่ไหม
I remember that this operation was 2 weeks before or something like that. Last week or 2 weeks before. I remember this operation. It was very successful. They were using drones. Okay.
นอกจากนี้มันจะมีคลิปหลังจากที่เขามีการประทะกันเสร็จสรรพเรียบร้อยจะเห็นว่ากองทัพทหารไทยเราเองเนี่ยแหละก็คือมีการเดินลักษณะเข้าไปลาดตระเวนตามจุดต่างๆ
Okay.
เคลียร์
ในพื้นที่ถูกต้อง
คือก่อนหน้านี้เราเห็นชุดหนึ่งแล้วที่ว่าเคลียร์แล้วไปเจอพวกระเบิดอยู่ในพวกเพิงพักนี่ฮะอันนี้จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะฮะนาทีรบแล้วก็พิชิตเขมรแล้วเคลียร์พื้นที่ภูมะเขือนี่ฮะเปิดเสียงไว้ด้วยครับทีมงานครับ นี่ฮะ
ก็จะมีการขนพวกลวดหนามหีบเพลงเข้าไปแล้วนี่ก็จะเห็นนี่คือ
นี่ไง ความย่อยยับที่เกิดขึ้นเพราะเราก็ต้องตีมันเห็นใช่ไหมฮะ
Oh, okay. This is after destruction. This is after that bombs. Okay.
นี่แสดงว่าวันที่ตีเสร็จเลยถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะทุกวันนี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นธงไตรรงไทยเห็นบรรยากาศวิวที่สวยงามแต่ทหารเขาต้องแลกมาแบบนี้แหละฮะในวันที่ต้องไล่กองทัพเขมรออกไปจากแผ่นดินไทย
Yes.
นี่ และถ้าจำกันได้ไอ้พวกกระต๊อบพวกนี้แหละที่ก่อนหน้านี้พี่น้องทหารเนี่ยเขาเอามาให้ดูว่ามันไปเจอระเบิดจำนวนมากเลยที่มันซ่อนกันเอาไว้เนี่ยนะ ขณะเดียวกัน
ก็จะเห็นซากเนี่ยแหละความเสียหายแล้วนอกจากนี้ยังเจอเรื่องของพวก ภาพอาวุธลองดูอาวุธหน่อยก็ได้ที่เจ้าหน้าที่ทหารไทยมีการไปตรวจยึดได้ขณะที่นี่อาวุธของเขมรนะตอนที่เขมรเอง
Oh, these are the weapons acquired from Cambodians. Is it correct?
Cambodians were using these weapons. Okay.
ลักษณะคือล่นถอยกำลังลงไปแล้ว
นี่บนเตียงหรือเปล่าเนี่ยนี่เดี๋ยวกลับไปภาพเมื่อกี้หน่อยขอกลับไปภาพเมื่อกี้นิดนึง นี่เหมือนกับเตียงนอนเลยนะที่มันนอนกันอยู่เนี่ยฮะแล้วน่าจะเก็บอาวุธเนี่ยอันนี้ก็เป็นอาวุธเขมรนะฮะน่าจะเอามากองสุ่มๆเอาไว้แล้วยังไงต่อ
เท่าที่ดูเนี่ยมีพวก AK47 อาวุธปืน M16 A4 อาวุธปืนกล RPG แล้วก็มีพวก RPG หลากหลายชนิดเนี่ยฮะแล้วก็กระสุนปืนอีกเป็นจำนวนมากนอกจากนี้มันจะมีภาพนิ่งที่เป็นลักษณะก็คือซากความเสียหายของฐานทัพ
แป๊บหนึ่ง ดูอาวุธก่อน
นี่
ภาพมันไม่ใช่เห็นง่ายๆนะฮะเพราะเข้าใจว่านี่น่าจะเห็นพร้อมกันทั้งหมด
ครับ
อ๋อมันทิ้งปืนกลับไปเมื่อกี้เนี่ยที่มันทิ้งปืนอยู่กลางป่าเพราะเรายิงกับมันเนี่ยนะฮะ
นี่
นี่ภาพนี้
ครับโอ้
นี่น่าจะเป็นปืนที่มันทิ้งออกมาเลยมันน่าจะอยู่ตรงพื้นแถวภูมะเขือคือวันนี้เอ๊ะทีมงานเอาภาพภูมะเขือตอนที่รู้สึกนัตตี้ป่ะหรือใครนะ
ใช่นะตี้
ที่ขึ้นไปภูมะเขือทีมงานเดี๋ยวขอภาพนั้นหน่อยนะไปดึงมาจากคลังเก่าหน่อยเพราะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าวันที่รบกันแบบเละเทะกันเนี่ยนะฮะแล้วทหารเราต้องเสี่ยงชีวิตเนี่ยกับวันนี้ที่ทหารไปเคลียร์ให้เนี่ยจนภูมะเขือกลายเป็นสวยงามเลยเนี่ยคือบางทีต้องขอบคุณทหารเลยไม่มีเขาเราก็ไม่ได้พื้นที่คืนไอ้พวกเราเนี่ยนั่งกันอยู่ในกรุงเทพเนี่ยสบายแต่พวกเขาเนี่ยนะฮะต้องไปรบกับพวกมันเนี่ยนะฮะนี่มีอีกไหมมีอีกเปิดขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวเตรียมภูมะเขือล่าสุดที่นัตตี้ที่เคยขึ้นไปกับการจอมพลังที่ขึ้นไปและทหารเขาเชิญชวนว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยถ้าศึกสงบแล้วเนี่ยจะเปิดให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยว
Yes.
มีภาพอีกไหม
เนี่ยก็คือจะเป็นภาพลักษณะก็คือตัวของทหารเขมรขึ้นมาสร้างอันนี้ขวามือก็คือไอ้
ของใหม่
ที่เราไปเจอวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวซ้ายมือเปลี่ยนเป็นภาพนิ่งหน่อยมันจะเห็นเหมือนลักษณะฐานเขมรที่ขึ้นมาบนภูมะเขือก่อนที่เขาจะถูกไทยโจมตี
Ooh, look at the holes. Ooh, you can understand the fierce battle from these holes, my friends. Very, very, very cool, very, very impressive. Bravo, Thai soldiers.
แล้วพอหลังจากโจมตีเสร็จสับปุ๊บอันนี้ซากศพนะ
โอ้ย
ซ้ายมือ
ที่ว่ามันทิ้งศพเหม็น
ใช่
ไหนๆขอดูภาพนี้หน่อย นี่ฮะ
ทหารไทยต้องเก็บ
ย้ำนะฮะ
นี่ฮะ ทหารไทยเราเองต้องเป็นคนเก็บ
นี่เราเป็นคนเก็บศพ
ใช่
ขึ้นบาประเด็นได้เลยทีมงาน นาทีทหารไทยช่วยเก็บศพทหารเขมร
เนี่ย
เปิดภาพครั้งแรกเลยนะฮะต้องบอกก่อนนะฮะนี่คือเปิดภาพครั้งแรกนาทีทหารไทยช่วยเก็บศพทหารเขมรเรานี่โคตรจะมีเกียรติเลยคุณผู้ชมฮะขนาดศพศัตรูยังไม่ทิ้งเหมือนหมูเหมือนหมา
Okay, bravo,
ครับ
ขนาดเดียวกันเขมรมันไม่เอาศพทหารมันไปนะฮะค้างไว้นะฮะทีมงานยังไม่ต้องเปลี่ยนภาพนี้
bravo. They didn't take their bodies again, right? They didn't take their soldiers' bodies again. This is so bad. Cambodian army. This is so bad.
แล้วต้องบอกว่านี่เป็นภาพที่คนไทยจะไม่ได้เห็นมาก่อน
ครับ
ก็แน่นอนปะทะมันต้องเจ็บต้องตายถูกไหมเมื่อมาคุณมายึดดินแดนไม่ต้องมาดราม่านะฮะเพราะกำลังจะบอกว่าจำได้ใช่ไหมภูมะเขือกลิ่นเน่าลอยมา
ใช่ ใช่
หมามันชอบหอนแล้วคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นว่าทหารไทยเสียสละขนาดไหนเพราะฉะนั้นนี่เป็นครั้งแรกที่เห็นว่าทหารไทยให้เกียรติเรื่องของการเก็บศพ
Yes.
อย่างที่บอกเมื่อคุณทิ้งศพพวกเขาเราก็ห่อให้แล้วมันยังไม่เอาศพมันกลับเลยนะฮะก่อนหน้านี้เพราะเขมรกำลังอ้างตัวเลขว่าทหารเขาไม่เจ็บเพื่อจะหลอกคนในเขมรแล้วเชื่อว่าข่าวแบบนี้มาลีโสเจียตาก็จะไม่เล่าให้คนเขมรฟังยกเว้นคนเขมรถ้าฟังช่อง8จะได้รู้ว่าเราให้เกียรติทหารคุณ ขนาดไหนในการห่อศพเกลื่อนฮะ และอย่างที่บอกเมื่อรุกราน คุณก็ต้องถูกปะทะจนเสียชีวิตแบบนี้ ไม่ต้องดราม่านะฮะและบอกว่าทหารไทยทำดีแล้วเพราะถ้าเขาไม่ตายทหารไทยเนี่ยแหละตาย
อืม
ถูกไหม
ครับใช่ฮะ
นี่คือนาที ที่ท่านจะได้เห็นครั้งแรก
ครับ
ว่าเราห่อศพให้ทหารเขมรอย่างสมเกียรติเพราะยังไงเขาก็เป็นทหารเขาตายเพราะผู้นำมันบ้าอำนาจ นี่ฮะ ต่อมา นี่นาทีสำคัญนะฮะที่เปิดกับช่อง8เล่าต่อ
เป็น มันมีพวกซากฐานของทหารเขมรด้วยที่ทางไทยเราเองหลังจากเข้าเคลียร์พื้นที่จะเห็นความเสียหายที่เป็นพวกโรงเรือนต่างๆเป็นภาพนิ่งอะฮะจะเห็นเหมือนเป็นบังเกอร์ที่ทหารของกัมพูชาเองตอนที่เขาขึ้นมานี่เอาลงเอาบานลงนิดนึงก็ได้ฮะจะเห็นลักษณะก็คือซากความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่แล้วไทยเราเองก็คือเข้าไปเคลียร์พื้นที่ปัจจุบันพื้นที่ตรงนี้ก็ถูกปรับเปลี่ยนแล้วก็มีการสร้างธงชาติไทยขึ้นมาแล้วจะเห็นนี่คือความย่อยยับเนี่ยฮะ
นี่ครับขึ้นคู่กันกับภาพเมื่อกี้ก็ได้นะครับเพราะกำลังจะบอกว่าหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าทหารไทยเขาเสียสละชีวิตเลือดเนื้อขนาดไหนในการที่จะไปเอาแผ่นดินมาคืนให้กับพวกเราเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นนาทีสำคัญ ที่ผมเชื่อว่าท่านก็คงยังไม่ได้เห็นจากที่ไหน
ครับ
นอกจากลุยชนข่าวในช่อง8นี่แหละครับ ที่จะได้เห็นว่าเราปะทะและเราก็ไม่ได้ไปเหยียดหยามเขาด้วย
อืม
คือปกติแล้วเนี่ยแม้ถ้าเราเห็นใช่ไหมศึกสงครามศพข้าศึกบางทีเนี่ยโยนทิ้งเลยแต่ทหารไทยให้เกียรติแล้วก็เนี่ย
อืม
ทำแบบนี้
ครับ
อ่ะกลับมาตรงนี้ขณะที่เขมรมันก็ยังบุกเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยนะฮะล่าสุดวันนี้เขมรโชว์เลยว่าคณะผู้สังเกตการไปเยี่ยมเยือนเขาเป็นยังไงไอ้
ใช่ครับ ก็วันนี้กองทัพของกัมพูชาพาคณะผู้สังเกตการ IoT นำโดยมาเลเซียฮะไปลงพื้นที่ แถวๆก็คือปราสาทพระวิหารของจังหวัดพระวิหารแล้วก็วัดแก้วสิกขาคีรีสวาระเนี่ยมันจะมีภาพเป็นนี่ตัวแทนของมาเลเซียเป็นกองทัพแล้วก็ชุดของผู้สังเกตการชั่วคราวไปลงพื้นที่ฮะแล้วก็ลักษณะก็คือเห็นบอกตามรายงานมาที่จุดนี้ทั้งหมด3ครั้งแล้วหลังจากที่มีข้อตกลงการหยุดยิงมีผลบังคับใช้เกิดขึ้นนี่บนเขาพระวิหารนี่ฮะ
Okay.
วันนี้เลยที่เขามีการพาคณะผู้สังเกตการจากมาเลเซียไปลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย จะเห็นว่าลักษณะก็คือพาเข้าไปตรวจตาพร้อมกับสำนักข่าวแล้วก็มีนักข่าวประจำพื้นที่เข้าไปติดตามทำข่าวด้วย
มีนี่ฮะขณะเดียวกันคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมว่าเมื่อกี้นี้ทหารไทยเราให้เกียรติกับทหารข้าศึกขนาดไหนขณะที่พวกข้าศึกมันไม่เคยให้เกียรติเราเลยชาวบ้านเนี่ยนะฮะคุณบรรยงตั้งสุขเป็นอดีตพลปืนเล็ก บอกกับทางทีมข่าวบอกว่าเขมรเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยวเปิดภาพเมื่อกี้ภูมะเขือเวียนซ้ำก็ได้ทีมงานเปิดเป็น2จอก็ได้ครับอยากให้เห็นด้วยว่าเป็นปฏิบัติการซึ่ง ต้องดูว่าเราเองเนี่ยคือสุภาพบุรุษมากปะทะกับเขาก็ยังต้องมานั่งเก็บศพให้เขาเนี่ยนะฮะ
Yes.
ขณะเดียวกันเนี่ยคุณบรรยงบอกว่าเอาจริงทุกวันนี้ตัวเองเนี่ยเคยปะทะกับเขมรมาก่อนเขมรเนี่ยมันเจ้าเล่ห์เพทุบายก่อนหน้านี้คนไทยเคยทราบใช่ไหมไอ้หลุมขวากอะที่มันเอาไม้ปลายแหลมซ่อนข้างล่างและถ้าเหยียบไปเนี่ยเกิดติดเชื้อใช่ไหมแล้วก็ให้ทหารเราตายมันทำแบบนี้แหละคุณผู้ชมฮะแล้ว
ใช่ครับ
Is he lost his leg? Is this made leg, my friends? I think he lost his leg from the mines, right? I'm so sorry. But we can see that Thai army is showing more respect to Cambodian soldiers than their Cambodian army and Cambodian leader. They are refusing to collect their bodies, and Thai people is showing more respect to the Cambodian soldiers. This is so sad for Cambodian dead soldiers. Okay.
คุณลุงบรรยงก็ยัง บอกด้วยว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับวางทุ่นระเบิดมันคือเรื่องจริงเขมรมันชำนาญเรื่องนี้เพราะว่าตัวของคุณลุงเองเนี่ยแกเล่าให้ฟังบอกว่านอกจากทุ่นระเบิดยังมีตะปูเรือใบด้วยใช่ไหม
Oh yes.
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วสอดรับกับวันนี้ของทางเพจกองทัพเรือเขามีการลงข้อความเอาไว้บอกว่าล่าสุดเองเจ้าหน้าที่ของกองทัพเรือเองมีการเข้าไปตรวจบริเวณแถวแถวภูมะเขือแล้วก็ไปเจอว่ายังคงพบทุ่นระเบิดของกัมพูชาวางเอาไว้อยู่ในพื้นที่ไม่ต่ำกว่า4ลูกนะฮะก็คือไอ้ PMN 2นั่นแหละวันนี้เจอใหม่อีกเพิ่มเติม4แล้วก็จะไปเจอนี่กองตะปูเรือใบเนี่ยวางเอาไว้อีกเป็นจำนวนมากเข้าใจว่าน่าจะมีการลอบวางใหม่แล้วก็วางเอาไว้เพื่อสกัดทหารไทยวันนี้เองเนี่ยตัวของคุณ
Is this nail trap, my friends? Is it a trap? Is it a landmine or something? And they are putting nails to make more damage, right? Oh my god.
พี่บรรยงเองบอกเป็นคนที่เคยออกรบและเสียขาให้กับระเบิดของเขมรเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นวิธีสกปรกของทหารเขมรที่ใช้กันมาอย่างยาวนานเขมรเป็นคนที่ไม่มีสัจจะคบไม่ได้ คุยกันแป๊บเดียวผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวมันก็ตลบหลังเราอีกโชคดีที่ครั้งนี้ตรวจเจอก่อนถ้าไม่ตรวจเชื่อว่าเดี๋ยวทหารไทยเจ็บเพิ่มอีก
Okay.
ครับถ้าว่าตามแนวความคิดนะครับผมว่าคือเขมรนี่ ต้องการที่จะทำลายบุคคล
Yes.
มากกว่านะครับเพราะว่า ได้นำระเบิดมั่วนี่ มาห่างตามแนวชายแดนนี่ตามอันนี้เพื่อต้องการที่จะทำลายบุคคลคือลักษณะการ ผมคิดว่า ถ้าจะสู้รบนี่ เขาก็คงจะสู้เฮาบ่ได้ดอก แต่ว่า เขาจะพยายามในการที่จะ ตัดกำลังของเฮาลงและก็ เหตุในการที่จะ ยุ่ยุของ เฮาเนี่ยให้
ให้เกิดความโมโห
ครับให้เกิดความโมโหแล้วก็ถ้าเกิดเฮาไปต่อยหรือไปทำลายนี่ก็จะหาว่าประเทศเรานี่ ใหญ่แล้วก็ไปทำลายประเทศที่น้อยกว่าจังสันนะความหมาย สมัยนั้นมันใส่ตะปูโรยนี่คือในการม้วนนี่สิเหยียบนั่นนะครับ
Johnson.
เพราะว่าใส่ เกือบแตะนะว่าง่าย มันจะไปเหยียบมันบ่ได้อาศัยสิ่งให้รถเข้าไปเหยียบดอก มันอาศัยให้ เกิดอีแตะของหมวดที่ลบกันนี่แหละของฝ่ายของเขาเองเนี่ย ลบกันนี่แหละให้เหยียบให้หยังมันเป็นอันนั้นบาในเมื่อมันเกี่ยวกับไทยแล้ว มันว่างเพื่อเสียให้เฮาเหยียบ ลักษณะเดียวกันเหมือนกับหลุมกวกนั่นแหละ ค่ะที่เขาเฮ็ดไว้ถ้าเกิด
Okay, so this is the end of the video, my friends. The images are very sharp, the images are very tense, and it is so sad that Cambodian dead soldiers is still lying on the ground like before, like a few months, 2 months before, 1 month before. They are not collecting their soldiers, my friends. They are not collecting their dead soldiers, and they are not giving the honor they deserve. But Thai soldiers showing the respect to the Cambodian soldiers after their death. They collect the body and they are showing the respect they deserve. This is very impressive, Thai army. Thank you, Channel 8 News, for sharing these videos with us. Thank you, my friends, for your suggestions, and thank you for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.